เอาละครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งในเกม Sausage Man นะครับ วันนี้นะครับมีแพ็คใหม่เข้าเนี่ย เราไปดูกัน โอ้โหฮะ เป็นเซต ถ้าสายฟ้านะครับ นี่ฮะชุดโอดินนะ
Okay.
โอ้โห อันนี้เป็นชุดทอนะโอ้ชุดทอสวยจัด เฮ้ย skin ปืนใหม่ฮะ skin ปืนเลเซอร์โอ้สวยอยู่นะ
Okay.
อะไรเนี่ยเฮราเหรอราชินีของเทพธิดา เฮ้ยสวยอยู่นะ นี่อันนี้เท่นะ
งามไส้
โลกิเอ้ยโลกิมีงูด้วยเท่จัด อันนี้เป็นเครื่องร่อนนะ เป็นค้อนของทอ อันนี้เป็นปืนอาร์คโอ้โหนี่ปืนของโลกินะโอ้สวยเกิน อันนี้เป็นฉาก นี่ มีนกฮูกด้วย นี่เป็นนาฬิกานะฉาก โอเคก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาลองเปิดกัน จัดไปแพ็คแรกอะ มาชุดทอมาเลยครับ โอ้โหสีม่วงอะ โอ้โหเป็นฉากอะ โอ้โหเฮร่ามาครับ
งามไส้
แรกก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ขอครั้งที่สองครับ ทอจงมาโอดินก็ได้ ทอมาทอมาทอมาโอ้โหสีม่วงอีกแล้ว ฉากอีกแล้วฮะ เอาปืนอักอะ
Nope.
โอ้โห สีทองไม่ออกแล้ว ผมว่าน่าจะเป็นรอบที่สามเนี่ย
Huh?
โอ้ปืนอย่ามานะ
No.
ขอเป็นทอ ทอเท่านั้น ทอ โอ้ยโอดินนะ โอ้โหมาชิ้นเดียวเลยครับ เอาเรื่องนะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดิ ชุดโอดินนะ ไอ้ใครชื่อเนี่ยเดี๋ยว เซตโอดิน โอ้โห โอ้โหอย่างเฟี้ยวอ่ะโอ้ที่มือมีไฟด้วยนะ โอ้เท่จัด
Okay.
ตอนนี้เหลือ400เหรอ น่าจะเปิดได้อีกครั้งนึงฮะ ครั้งนี้ครับ ต้องมาแล้วครับ ทอ
Surprise, motherfucker.
ทอจงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทอมาครับโอ้โหพระเจ้าอย่างคุ้ม โอ้ออก2ชิ้นแล้ว โอ้โหสุดจัด โอ้คุ้มเกินนะแพ็คนี้คุ้มเกิน โอ้โห คิดว่าจะออกเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับ
No.
โอ้โหมาก่อนเลยอะอย่างเฟี้ยว โอ้โหสายฟ้าซะ มีที่มือด้วยนะสายฟ้า ใส่หน้าทอไว้ โอ้ อันนี้โอดินเอ้ยใส่หน้าของโอดินอยู่เท่อยู่นะ นี่ ดูฉากอะ นี่อย่างเฟี้ยวอะ ให้ผมใส่หนวด นี่โอ้ยโหนี่อย่างเท่อะ
บ้า
โอ้ หล่อเกิน โอ้ยอะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะไว้เจอคลิปหน้าครับขอบคุณครับ